มาอยู่กันต่อนะครับผมในช่วงที่ 4 ของรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บกันแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยจะเจอกับเหล่าศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเลยมาพูดคุยแล้วก็ฝากผลงานกันสำหรับในช่วงนี้กับคุยแซ่บๆครับ
และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับกับหนึ่งศิลปินมากความสามารถจากค่ายรถไฟดนตรีนะครับเขามีความสามารถหลากหลายเลยนะครับนอกเหนือจากการร้องเพลงแล้วยังแต่งเพลงได้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเส้นทางชีวิตของเขานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่แมนแฮนด์แซ่บนะครับสำหรับคุณสรร สิรภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่เวียร์พี่เต้ครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะ
สวัสดีครับ
พี่สรรทักทายคุณผู้ชมกันหน่อยครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม
ครับผมนี่อันดับแรกเลยนะฮะผมเนี่ยพยายามบางทีก็กลัวจะอ่านขานชื่อกันผิด
<laughs>
สรร สิรภัทรอันนี้คือชื่อจริงๆหรือว่าชื่อในวงการ
ครับผม ชื่อ ทั้งชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงครับต่อยาวเลยฮะสรรในชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็คือชื่อสรร
อ๋อเหรอ
ครับผม
ชื่อจริงก็คือชื่อศิร
อ๋อ
ศิรพัฒน์
พัฒน์นะครับอันนี้คือชื่อตั้งแต่ไปโรงเรียน
อืม
ไปโรงเรียน
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
อ๋อชื่อตั้งแต่เด็กๆคือคุณพ่อแม่ตั้งไว้ชื่อนี้เลย
มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอ๋อแล้วคือสรรนี่คือถามไหมว่าแปลว่าอะไรอ่ะสรรสองสอลอลอ
ครับ สรร สรรนี่ก็สร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับสรรสร้าง
สร้างสรรค์สรร
สรรสร้าง
อ๋อสร้างสรรค์สรรสร้าง
สร้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
อืม
เห็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นศิลปินมากความสามารถมากๆเลยนะครับแน่นอนเป็นผลผลิตจากค่ายรถไฟดนตรี
ครับ อืม
ครับ
นะครับนอกเหนือจากการเป็นนักร้องแล้วยังแต่งเพลงด้วย
ครับ อืม
ยังแต่งเพลงด้วยครับ
เหรอจริงเหรอ
แต่งเพลงให้ใครบ้าง
ทำเบื้องหลัง ก็ ก่อนจะมาทำรถไฟดนตรีก็ทำเบื้องหลังมาด้วย
เบื้องหลัง
นะครับก็ ทำเป็นป๊อปร็อกบ้างเป็นร็อกบ้างก็จะมีน้องต้น AFC
โอ้
ครับ
ครับ
ต้นนะครับ
เออเหรอ
น้องต้น AFC
เออเลิศนะ
แล้วก็จะมีสาย alternative ยุคเก่าๆเลย
ครับ
ครับ
พี่ออดี้
โอ
โอ้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
้
ถ้าเกิดพูดถึงพี่ออดี้นะ
นี่ รุ่นพี่เต้เลยอ่ะ
นะฮะ
นี่ พี่คิมหัน
รุ่นพี่เต้เลยนะรุ่นนี้นะครับผมอาจจะเกิดไม่ทันนะพี่สรรนะแต่พี่เต้เกิดทันอยู่
เอาละครับ ผมทางนี้
นั้นเอ่ยชื่อเพลงพี่ออดี้มาซะหน่อย
ใช่ครับ
เคย
เคย
ถ้ายุคนั้นโดดเคย
เค ยเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้
ไม่ ไม่ใช
อันนั้น่มอง
เอามองอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
โอ้ยไม่ได้
อัน
อ่อน
อีก 15 นาทีเที่ยงคืนไง
แล้วก็
เออใช่ใช่ใช่อีก 15 นาทีเที่ยงคืนใช่
ใช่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 
สโลแกนนี้
ใช่ใช่
เอ้ยทำไมเราใช่ด้วยอ่ะ
เป็นยุคหนึ่งนะนึกยุคหนึ่งที่แบบว่าได้
ครับครับ
ยุคหนึ่ง
ผ่านกันมา
ครับยุคหนึ่ง
นะครับแล้วมีใครอีกบ้างเอ่ย
ครับ
แล้วก็จะมีพี่ลอย Student Ugly ครับ
ครับ
อ๋อนี่เขาแบบรุ่นราวคราวเดียวกันเลย
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นพังล็อก
นี่คือแนวแบบว่าแนวสตริงแนวไทยสากลแนวร็อกแนวป๊อป แบบ feel ประมาณนั้นหมดเลยนะครับ
ใช่
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วพออยู่แต่แบบนั้นเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตกับแบบสตริงร็อกมาโดยตลอดแล้ว
อืม
อ่า
ทำไมหวนมาอยู่ในวงการลูกทุ่งได้
คือการใช้ชีวิตผมไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นนะฮะ
อืมอืม
อืม
คือแต่ว่าเราฟัง
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
วิถีชีวิตก็จะเป็นแบบ ลูกทุ่งเยอะๆฟังลูกทุ่งฟังเพลงเพื่อชีวิตเพราะว่าไอดอลเรานี่ไอดอลจริงๆผมชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์
อื ม
อ๋อ
เขาชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์ชอบน้าหมูชอบคาราบาว
ครับ ครับ
นี่เขามาในแนวแบบว่าไม่ใช่แบบว่าลูกทุ่งจ๋าๆไง
แล้วก็
ไม่
ครับ
มาในแนวแบบลักษณะของลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตหน่อย อืม
ครับ
เพื่อชีวิตหน่อย
ครับ
ฮะ
นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก้าวมาอยู่ในรถไฟดนตรีได้ยังไงครับ
ก็เริ่มจากไอดอลนี่นะฮะ <coughs> มี
ครับ
อืม
พี่ปูมีพี่ป๊อปฤทธิพรมีสมัยนั้นนะฮะ
อืม
อืม
ผมก็ ชอบในจิตในใจอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นต้นแบบของการเล่นกีตาร์ด้วยจัน
อืม
ครับ
ยุคเอกตลอดเวลาไทเทอร์ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
เราฝึกกีตาร์แล้วก็ มีเพลงพวกนี้ในใจ
ครับ
มีวันหนึ่งก็ไปเจอที่ปกเทป
อืม
อือฮึ
ของรถไฟดนตรีนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าคุณแน่จริงไหมโอ้โห ตรงปกเทปนะฮะ
คุณแน่จริง
อืม
คุณแน่จริงไหมประมาณนี้ฮะ
ไหม
อืม
แล้วถ้าคุณแน่จริงคุณจะทำอะไร
<coughs> ถ้าคุณแน่จริงคุณส่งผลงานของคุณ
โอ้โห
มาที่ บริษัทรถไฟดนตรีได้เลยอะไรประมาณนี้
คุณแน่จริงไหม
เออ
ผมถามคุณ
ครับผม
<laughs>
คุณแน่จริงไหมถ้าคุณแน่จริงคุณส่งไปเลยรถไฟดนตรี
เออมัน
นะครับ
ได้
ไม่แน่คุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในรถไฟดนตรีก็ได้
เออว่ะใช่นี่แหละนี่เคลียร์เรื่องฉายาก่อนดีกว่าเนี่ย
เออฉายามีเขามีฉายาด้วย
เขาบอกว่ามีฉายาลูกทุ่งเพื่อชีวิตยุค
ครับ
AEC นี่คือหมายความว่าอะไร
ครับ AEC นี่เป็นสหสังคมตะวันออกเฉียงใต้
เออ
เอเชีย
ครับ
อาเซียนนะครับเอออาเซียน
อาเซียน
ครับ
นะครับเออ
อือฮึ
นะครับในการทำธุรกิจกันแต่ว่าก็ต้องมีภาษาในการเป็นสื่อกลางไงฮะ
ครับ อ่ะ
ถูกต้อง
แต่นี่เพลงนี้มันมีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย
อ๋
อืม
ก็เลยแบบ
อ คือหมายถึงว่าพี่กำลังจะบอกว่าเพลงที่มาร่วมงานกับรถไฟดนตรีเนี่ย
ครับ
มีหลายภาษามีกี่ภาษา
เป็นเพลง ก็ Recycle เอิ้นแฟนตอนนี้มันเป็นชื่อเพลงด้วย
ครับ Recycle เอิ้นแฟน
รีไซเคิลเอิ้นแฟน
Recycle นี่ก็จะเป็น
Recycle เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษแล้ว
เอิ้นภาษาอีสาน
เอิ้นภาษาอีสานและแฟนเลย
ภาษาอีสานเอิ้น
แฟนภาษา
ครับ
แฟน
ภาคกลาง
ภาคกลางอีสานก็แฟนเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะออกอีกสำเนียงหนึ่ง
ภาคกลาง โอ้แล้วเวลาเราอ่านแบบว่าชื่อเต็มๆเราต้องอ่านแบบนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
Recycle เอิ้นแฟน ประมาณ
โอ้ยไม่ได้
ลิ้นใช้ภาษาลิ้นต้องแตะที่ปลายจมูกพี่
เอาเหรอขนาดนั้นเลย
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น
เออโอ้ยเพลงนี้
นี่คือจะบอกว่านี่คือเป็นเพลงที่ได้ทำอยู่ในค่ายรถไฟดนตรีเพลงนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับผม
Recycle เอิ้นแฟนเนี่ยฮะ
เออ
รีไซเคิลนี้มันมาจากการ บำบัดมาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาปรับปรุงใหม่เอามาทำใหม่ให้มันมี
อืม ครับ อืม
อืม
คุณค่า
ครับ
ที่บ้านผมมีขยะเป็นขยะ
อ่ะ
อืม
วันนั้นนี่ผมไปทิ้งขยะ แล้วอยู่ในช่วงที่เราไปทิ้งขยะในช่วงที่เราหมกมุ่น
ไปทิ้งขยะ
อืม
อืม
หมกมุ่นคือช่วงนั้น
หมกมุ่นเรื่องอะไรตอนนั้นครับ
เออผมว่านี่คือมีหลายแบบเลยนะ
เออมันมีอะไรเรื่องอะไร
ผมตั้งใจช่วงนั้นผมทำเพลงเครียดมาก
อืมอืมอืม
อืม
คือ พยายามคิดโปรเจกต์พยายามคิดแนวที่จะมานำเสนอรถไฟดนตรีอยู่
อ
อ่ะ
นี่ก็
ืม
ทำงานอยู่ ก็คนใช้ที่บ้านก็
โอ้มีคนใช้ด้วย
เป็นคุณชายเลยเป็นคุณชายมาก
ดีจังเลยนะครับ <laughs> อยากมีคนใช้บ้างจังเลยนะครับ
คนที่ ก็ใช้เราตลอด ก็ครับทิ้งขยะหน่อย
ครับ
ครับ
ผมก็ด้วยความที่แบบ ภาษาบ้านอีกหุนหวยหุนหวย
คุ้นหวยเหรอครับ
หุนหวยคือแบบไม่ค่อยแบบกำลังทำงานอยู่อะ
คนหวยเด้อย่างเงี้ย
ผมคือแบบผมเปิดผม run สตูดิโอที่บ้านไว้เลยผมแบบที่บ้านนี่มีสตูดิโอทำงานเล็กๆอยู่
ครับ
ผมก็ run ไว้แต่ว่าช่วงที่แบบ เรียกไปทิ้งขยะ
อืม
ครับ
เฟียนเรียกไปมันก็มันหุนหวย ผมก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่ ขยะนี่มันไม่หมดสักที
อืม
มันเอาไปทำอื่นได้ไหม
ครับ
อืม
เอาไปรีไซเคิลเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ไหมอย่างเศษใบไม้เศษผักเศษอะไรเงี้ยมันก็เลยเข้าไปในหัวเลย
อา ครับ
รีไซเคิล
เออ
แล้วก็บวกที่
อ๋อ
เอิ้นแฟนแฟนเอิ้นแฟนผมก็เลยเอ้ยได้พอดีเลยกำลังเดินไปเลย รีไซเคิลเอิ้นแฟนอยากให้ใครอ๋อได้เมโลดี้แล้วก็ได้เนื้อท่อนนี้มาเลยแล้วผมก็
เยี่ยมมาก
ขยะไม่ทิ้ง
แล้วจำไหม
ก็ต้องจำถ้าจำก็ไม่ได้นะครับไม่ต้องจำคราวนี้ผมก็วางขยะเลยผมไม่ทิ้งก็วิ่งกลับมาที่ห้องอัดเลย
จำแล้วอัดไหมหรือว่ายังไงครับ
อืม
สงสารขยะจังเลยครับ <laughs>
แล้วผมก็เอาเลยเพลงนี้ผมก็เขียนเลย15นาทีเพลงนี้
มันเป็นจุดแรงบันดาลใจได้แรง
ก็จบเลยใน
แล้ว
บันดาลใจ
เดี๋ยวผมขอถามหน่อย <coughs> ไอ้เรื่องเพลงเนี่ยว่ากันผมขอถามเรื่องขยะหน่อยสรุปว่าวันนั้นขยะอยู่ตรงไหนครับผมอยากรู้
ฮะ ครับ ก็ไม่ถึงปากหลุม
ยังไม่ได้ทิ้งสักที
<laughs>
ครับ
เพราะมันมีประโยชน์เหลือเกิน
เพราะว่ามันเข้ามานี่
และเพลงนี้เนี่ยมันยังไงเนื้อหามันประมาณยังไงบ้าง
ก็พอเราเอาจะมาแปลงให้คนส่วนมากฟังหรือว่าจะให้มันแบบเป็นกลางอะนะแต่ว่าผมก็ต้องเอามา
ครับ อืม
เอาสื่อกลางมาก่อน
อืม
สื่อกลางคนส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ความรักก็เลยว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นขยะนี่มันจะบำบัดด้วยการเอาอาจจะไปฟอกอาจจะไปมีวิธีการหลายๆอย่างแต่ถ้าเป็นคนนี่
ครับ อืม
มันจะใช้วิธีแบบนี้มันแบบนั้นไม่ได้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของความรัก
อืม อืม อืม
เรื่องของความจริงใจ
ครับ
แบบนี้เข้ามา
อืม
อาจจะเปลี่ยนแปลงคนที่ล้มอยู่แล้วคนที่มีปัญหาชีวิตหรือคนที่ท้อแท้คนที่ โซเซ็กโซเซอะไรเงี้ยครับอาจ
อืมๆๆๆ
จะฟื้นขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีได้
ครับ อืม
ครับ
นะครับเพลงนี้อย่างที่บอกว่ามีในเนื้อเพลงมี3ภาษาเลยครับ
นะ ครับฮะ
มันสามภาษายังไง
รีไซเคิล
3 ภาษายังไงครับ
บ้างนะครับ
ก็นี่ไงฮะรีไซเคิลภาษาอังกฤษ
อ๋
เอิ้น
อตามนี้เลยอย่างที่เรา
อ๋อก็คือ
ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
อ๋อตามชื่อนั้นไป
อย่างที่เราคุยตามที่เราคุย
ครับ
อ๋
กันอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
อ
แล้วก็อนาคตนะครับจะมีการวางแผนแนวเพลงนะครับนอกเหนือจากเพลงนี้
อืม
ครับ
นะครับจะเป็นในแนวลักษณะไหนอีก
ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว 90% เพลงซิงเกิล2นะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นเพลงช้า
อืม
ก็เป็นเพลงช้าที่แบบออกเจ็บๆหน่อย มีการเปียโนมาเล่น
คราวนี้มี3ภาษาอีกไหม
ก็ไม่มี3ภาษาแต่ว่าใช้คนที่เป็นดนตรีร็อกระดับโปรเมืองไทยเลยใช้
โอ
ครับแล้วก็
้
ต้องขอบคุณ กีตาร์ของพี่หนุ่ยอำพลลำพูนด้วยผมไปจิกมาอัด
อ๋อหมายถึงว่าไปเอากีตาร์ของพี่หนุ่ยมา
เดี๋ยว คือหมายถึงยังไงไปยืมเขามาหรือไปขโมยเขามาครับ
มีมือกีตาร์ของพี่หนุ่ยครับพี่พาดจิรณัฐนะฮะโปรดิวเซอร์
อ๋อ มาร่วมงานกัน
มาร่วมงานด้วยมือกีตาร์ของพี่หนุ่ย
โอ้เยี่ยมมากเลยจริงๆ
ถือโอกาสขโมยมาเลย
ฮะผมก็ ถือว่าเป็น sound ที่
เยี่ยมยอด
เยี่ยมมากเพราะว่ากีตาร์ตัวนั้นน่าจะ40
ก็ถือว่า
กว่าปี
โอ้โห
โอ้โห
สาวเจ๋งมาก
เป็นเพลงที่
เยี่ยมยอดไปเลย
ครับ
ต้องติดตามกันนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผม
ครับ
ใช่นะครับ
จะออกแนวประมาณยังไงฮะถามหน่อย
เป็นบัลลาดร็อกนะครับ
บัลลาดล็อก
ครับแต่ว่ามีกลิ่นอายของลูกทุ่งเพื่อชีวิตเข้ามา
ก็คือแนวนี้เลย
พอจะมีการผสมผสานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับซิงเกิลที่2นะครับแต่แน่นอนครับวันนี้ซิงเกิลแรกนะครับผมกับสรร
นะน่าสนใจมาก อืม
สิรภัทรในค่ายรถไฟดนตรีนะครับกับผลงานเพลง
ครับ
รีไซเคิล
รีไซเคิลเอิ้นแฟนนะครับช่วงหน้าจะได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนในช่วงโชว์แซ่บๆครับ
เอิ้นแฟน ใช่แล้วนะครับแต่ตอนนี้นะฮะพี่นางสิริพรอำไพพงษ์มารอกันแล้วนะครับผมเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือแฟนอ้ายครับผม
ถูกต้องครับช่วงหน้ากลับมาโชว์แซ่บๆ
<laughs> หายใจหายคอนะ
<laughs>
<laughs>